สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาหา พ่อนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมเคย มาเอานกนะครับ ไป เป็นนกต่อนะครับ คือมาแบ่งท่านไปนะครับนานๆนะครับ มาทีนะครับ ก็ไม่ได้เจอท่านนานแล้ว <laughs> นะครับ วันนี้มีธุระมาทางนี้ก็เลยได้แวะนะครับ มาเยี่ยมท่านนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไป พบกับท่านนะครับ ผม สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับอันนี้นะครับพ่อผู้ช่วยพัดนะครับ ผม อ่าท่านนี่เลี้ยงนกนะครับ มานานแล้ว นะครับ ผมแล้วก็นกตัวดีๆหลายตัวนะครับ ที่ออกจากมือท่านไปก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ
ถ้าบ่ดีบ่บ่เลี้ยง
อ่า อ่าครับอ่าไปดูนกนะครับ นี่อ่าตัวนี้เป็นนกยังไงพ่อตัวนี้นกใหม่หรือนกต่อแล้วครับนี่
นกต่อ เป็นเป็นนกต่อ อืม
อ๋อครับ
ได้อั่นได้เสลยเป็นห้าสิบหกสิบแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ครับตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้
เสียงอะไรครับตัวนี้
เสียงใหญ่เสียงเสียงใหญ่
โอ้เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
นะครับมาดูนก นะครับดูครับนกตัวนี้
เสียงใหญ่
กุกหนึ่งนะครับหรือยังไง
เออกุกเดียว
ครับผมเพราะว่าดูหัวแล้วน่าจะเป็นนกหนึ่งกุก นะครับ
กุกเดียว
อ๋อนี่ครับดูลาย ได้ออกไหมครับช่วงนี้
อันช่วงนี้บ่ได้ออก อันค่าเฮ็ดอันอยู่
ทำไร่
อ่าค่าทำลายอยู่บ่บ่ได้ออก
ครับทำไร่อยู่นี่ อ่าพ่อพัดก็เพิ่งมานะครับ
เป็น
ผมผมมา ตรงจังหวะพอดีนะครับ ผมอ่าท่านมาจากไร่นะครับ ก็ อ่าอ่านี่นกนะครับ อ่าให้ดูเบื้องต้นนะครับ ทีนี้จะมาถามว่า อ่า พ่อพัดนี่มีวิธีการเลือกนก หลักๆยังไงบ้างครับ ผมถือว่าพ่อพัดไปซื้อปุ๊บนี่ดูตรงไหนก่อนนะครับอันดับแรกเลยครับผม
อ่าที่แรกก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งลายล่ะครับ อ่าเบิ่งสลับปีกมัน
อืม ครับ
อ่าสนับปีกมันทันถ้ามันหนาเท่าใดแฮ่งแฮ่งแฮ่งใช้ได้ตามเรียนมา
โอ้ตามที่พ่อพัดเคยประสบการณ์มาครับผม
อ่า ตามที่ประสบการณ์มา
ยิ่งยิ่งถี่ยิ่งหนาเท่าไหร่ยิ่งดี
ยิ่งถี่ยิ่งหนาแฮ่งแฮ่งดี
โอ
อ่าสนับปีก้นี่นี่
ครับ
ปีกข้างซ้ายข้างขวานี่
ครับต้องเหมือนกันไหมหรือว่า
บ่อั่นบ่จำเอ่อบ่จำเป็นต้องแม่นขอให้ขนมันแซมถี่ๆ
ไม่เหมือนกันก็ได้หรือยังไง ถี่ทั้งสองข้างครับ
อืม ถี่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 ทั้งสองข้าง
ครับแล้วจุดอื่นนะครับมีวิธีดูครับผม
จุดอื่นก็ เบิ่งคามล่ะครับ คามมัน อืม
อืมคลำนก
คาม อ่าคามจากเอิกมาหาก้นมันนี่ อ่าใต้ปีกมันนี่
อืม ครับ
คามมันสีแดงมันสิ เป็นคามแดง เป็นสีคามล่ะ
อืม
เขียว นั่นล่ะ
ครับ
ถ้าบ่มีคามก็เล่นไปแล้วก็ส่ำนั้นล่ะ
อ๋อ
เออตามตามประสบการณ์มา
ครับแต่ถ้ามีคำยาวๆนี่ผ่านเลยใช่ไหมครับ
อ่าถ้ามีคามนำไหล่นำเนี่ยลงมาหาก้นนี่ อ่าคามหลายเท่าใดแฮ่งดี
อ๋อ ครับเน้นเยอะไปก่อน
เน้นเยอะไว้
ครับ
กับกับ
อ่า
อั่น สนับปีกถี่ๆแล้วบ่บ่พลาด อ่าเล่นได้โลด
เออ ครับ
อ่าบ่เก่งอันหนึ่งก็ต้องเก่งอันหนึ่งล่ะ
ก็ อ๋อ ครับผมมีวิธีดูนกคารมไหมครับนี่ดูดูปุ๊บนี่มีคารมอย่างเงี้ยดูพอดู
นก นกคารมนี่เบิ่งลายคอล่ะครับ อ่าเบิ่งลายคอมันลายคอมันสิหนา
เออ
ลายคอมันสิมุ่น อ่า
แต่กระจาย
แตกกระจายลายคอมุ่นหนานี่ลาย
อืม
คารมนี่บ่ต้องห่วง
ครับผม
คารมบ่ต้องห่วง
ครับมีแน่นอนแต่ว่าจะเยอะจะมากนั้นอีกทีนึงเนาะ
มีแน่นอน เออ ถ้าเยอะจะมากทีหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าถ้าดูแล้วมันแตกกระจายคือมี
ครับ
ครับผมแข้งอย่างเงี้ยมีนะครับแข้ง
แข้งนี่เอาใหญ่ไว้ล่ะครับ อืมเอาแข้งใหญ่ๆโลดแข้งหนาๆใหญ่ๆอืมแข้งใหญ่แข้งน้อยๆก็
อ๋อ ครับ
เล่นเบิ่งแล้วมันก็บ่ดีปานใด ส่วนมากสิแข้งใหญ่
อืม ครับ
สิสิทนสิ อึดนะ
ทนอึดเล่นได้นาน
อ่า เล่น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 ได้นาน
ครับ
เล่นได้โดน
อ่า ทีเนี้ยนะครับแต่ก่อนนี่ผมผมมาหาพ่อพัดนี่ มันมีนกตัวหนึ่งเนาะพ่อพัดเนาะนกกวักทรัพย์เนาะพ่อพัดเนาะ
ครับ นกกวักทรัพย์มีนกกวักทรัพย์
ครับ มันจะยกขาขึ้นไปอ่ามันทำยังไงนะพัดเวลามันขันนี่เสร็จมันจะยก
ยกขา อืม อ่า
ตอนนั้นอ่ะผมมาเจอ
อ่า
แล้วก็คุยกับพัดคือมันจะ มันจะเอาขาเนี่ยยก
อ่า
ขันลงกุกแล้วก็ยกขึ้นมาใช่ไหมครับยกขึ้นมาแล้วก็เอาไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะพ่อพัดเนาะ
ใช่ ข้างหน้าเอาไปข้างหน้า
แล้วก็กำใช่ไหมครับ
อ่า
เนี่ยแล้วก็กำแล้วก็ดึงเข้ามา
ทำปั๊บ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 อย่า
ครับเนี่ย ผมมาเจอเนี่ยนะครับผมตอนนั้นพ่อพัดจะแบ่งให้ผม
อืม
เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดแดงผมเอ้ยผมไม่ได้เอาตังค์มาด้วยวันนั้นคือ ซื้อนกหมดแล้วนะครับพาตาใสตาตุ่นตอนนั้นไปซื้อนกหมดแล้วนะครับวันหลังว่าจะมาเอาทีนี้พ่อพัดให้ใครไปนะให้หลานใช่ไหม
ให้ให้หลานไป
โอ้ยครับผมเสียดายมากเลยนะครับคือ
เวลาขู่เวลาขันจะจะยกขา
อืมแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ยกขาปั๊บ
อ่าเนี่ยแหละครับที่นี่นะครับที่เดียวที่ผมเห็นนก ที่เรียกว่านกกวักทรัพย์แบบว่า
โอ้
ตรงตามตำราเลย
อืมอืม
นะครับก็คือ อ่ายกไปข้างหน้าครับคือขันเสร็จนะกุ๊กกู้กู้กุ๊กแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็
อืม อ่า ขึ้น
กำแล้วก็ดึงเข้ามา
กำดึงเข้ามา
ครับเนี่ยผมจำไม่เลยว่าแขวนอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยครับตรงนี้เลย
<laughs>
นะครับพอ
ตอนตอนเลี้ยงมามีตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
จากนั้นไปหาไสก็บ่เห็น
ตอนนี้เหลือไหมครับหรือยังไงแล้ว
จังว่าอั่นไปจั่งใดเป็นนำหลาน ถามหลานว่าไปอั่นเอาให้เขาไปต่อ
อ๋อ
อืมจัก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 ไปตกไส
ครับโอ้ถ้าถ้าถ้าเหลือก็ต้องไปตามนะพ่อพัด
เออบ้านนี้ อ่าอ่า
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผมก็เคยเห็นเนี่ยนะครับของจริงครั้งแรกเลยนะครับที่เคยเห็น
อ่า
แต่ตอนนั้นคือไม่กล้าบอกพ่อพัดนะครับกลัวพ่อพัดไม่ให้นะครับตอนนั้น
อ๋อ
<laughs> พ่อพัดบอกว่าเจ็ดแดงผมนี่เอ้ยผมนี่เหงื่อแตกเลยครับตอนนั้น
อ่า อืม
โอ้อยากเลยแต่ว่าตังค์หมดแล้วตอนนั้นนะครับไม่ตาใสเลย อ่า ซื้อนกไปหมดแล้วนะครับก็เลยกลับมาทีหลังก็ว่าไปแล้วนะครับอ้าวพ่อพัดมีนกต่อที่เอามาโชว์ไหมครับผมอยากเอามาเทียบครูฟังเสียงหน่อยนะครับ
มีอีก
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามาค่ำหน่อยนะครับผมตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ อ่าติดธุระ <laughs> นะครับอ่าพ่อพัดก็ มีนกเยอะนะครับท่านมีนกไม่ขาดสายนะครับผม อ่าไปเรื่อยๆนะครับนี่ ดูครับท่านกำลังไปเอานกต่อมาให้เราดูครับ อืมครับ อ่าหิวมาแล้ว <laughs> เอาทีเด็ดเลยนะพ่อพัดนะ <laughs> นี่นะครับ โอ้ครับ
อันนี้จะเลยกับ แหะลอยแล้วนี่
เอาครับเฉลยเกือบร้อยแล้วนะครับนกตัวนี้ นะครับอู้ตัวนี้สวยมากเลย นะครับ
นกตัวใหญ่ๆเล่น
ครับ
เล่นตัวใหญ่ๆ
เราฟังเสียงหน่อยครับ ขันคงไม่ขันแล้วนะครับผมไม่ได้ฟังแต่เสียงครูแล้วว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยว เอาหรือเปล่าพ่อพัด มันค่ำแล้วอ่ะ อาจจะเอาอยู่ครับตัวซ้าย อืม อืม ครับ อืม นู่นครับนก ครับ อืม ครับมีให้ดูเยอะเลยครับนกอืมครับไปเอามาอีกแล้ว ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับนี่ หรือยังไม่พร้อม ครับโอ้นู่นครับ นะพ่อพัด
อันนี้ก็ต่อหนึ่งนะ
อันนี้ อันนี้ก็ต่อเหมือนกันใช่ไหมพ่อพัด หรือนกใหม่ตัวนี้
ครับตอนนี้ก็ต่อ เป็นนกต่อ
อ๋อครับ
แต่นกต่อ
ครับ
มันจะได้อัน ปีกว่านี่ละ
โอ
ได้จะเลยกับประมาณจักยี่สิบนี่ละ
้ ครับ อืม อันนี้เป็นนกใหม่ขึ้นมา
นกไม้
ครับ อืม
แต่ว่าช่วงนี้สามปีแล้วตัดตัวมา
โอ้ครับสามปีแล้ว นะครับมันก็จะเลยเนาะปีละ
อืม
สามสิบสี่สิบเนาะพ่อพัดเนาะสามปีมันก็เป็นร้อยแล้วครับรวมกัน
อ่า อ่า อืม
นะครับ ก็เป็นธรรมดาครับผมนกมันค่ำแล้วนะครับ นกจริงๆแล้วมันจะเข้าเข้าคอนนอนแล้วนะครับ มันหกโมงแล้วครับหกโมงกว่าแล้ว นะครับเอามาค่ำไปหน่อยนะครับ ก็จะผิดตำราเลยเนาะพ่อพัดมาดูนกตอนค่ำ นะครับนี่นะครับ มีอีกเนาะพัดเนาะอีกตัวนั้นเนาะพ่อพัดเนาะ
อา
ครับอ่า
ตัวตัวนั้นก็เป็น อันตัวนั้นก็เป็นนกต้อน
โอ้ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวมาดูตัวใกล้ๆอันนี้นกใหม่นะครับ นก เพิ่งได้ปีใช่ไหมพ่อพัด
เออ ต่อต่อมาเป็นปีแล้ว
อืมครับนี่ครับเป็นปีแล้วนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง นะครับ หางนี่ไม่หักเลย
อืม
ครับหรือไม่ค่อยได้ออกต่อพ่อพัด
บ่บ่ค่อยได้แม่นอันต่อก็บ่หัก
เอา
แม่นออกสามสี่เที่ย เก้าเที่ยสิบเที่ยก็บ่หัก
เอาครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ ครับแล้วนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ก็เสียงใหญ่
โอ้ตัวนี้เสียงใหญ่อีก
เออเสียงใหญ่
นะครับ แต่ว่าส่วนมากผมมาดูนี่ มีแต่เสียงใหญ่เนาะครั้งก่อนนี่ก็คือพ่อพัดนี่จะเน้นเฉพาะเสียงใหญ่ใช่ไหมครับ
เออ เออสิเน้นเสียงใหญ่
ครับ
เออ
อ่าพ่อพัดนี่เป็นคนที่เล่นนกเสียงใหญ่ นะครับ มาทีไรคือเสียงใหญ่ไม่เคยขาดสักที
อืม บ่ขาด
ครับ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะพ่อพัดเนาะ
เออเป็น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 ความมัก
ครับ
แต่แต่แต่ว่าเสียงใหญ่นำเอาโลดอยู่ไสก็ได้
เออถ้าคนอ่า ชอบเสียงใหญ่นี่จะไม่ค่อยชอบเสียงเล็กใช่ไหมครับ
อันการเลี้ยงคือกัน
ก็เลี้ยงได้ แต่ว่า
เออเลี้ยงได้แต่ว่าบ่อั่นเลี้ยงเป็นอันนั้นบ่บ่จับจิตจับใจ
เออไม่เหมือนนกเสียงใหญ่
อาบ่เหมือนนกเสียงใหญ่
นั่นแหละครับ ก็คือตามที่ผมพูดแล้วคือ คือมันจะตรงข้ามกัน ถ้าถ้าคน ไม่ชอบนกเสียงใหญ่นี่ก็คือจะจะ
อืม
เห็นเสียงเล็กแล้ว
แม่น
ตามใส่เลยนะครับนะเหมือนกันเหมือนคนที่ชอบนกเสียงใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบนกเสียงเล็ก แต่ก็เลี้ยงได้เนาะ
อืมเลี้ยงได้
ถ้าเกิดมันมีคารมมีอ่างเนาะพ่อพัดเนาะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ครับผมอันนี้ก็คือ
อืมเลี้ยง
อ่าตอนนี้เหลือกี่ตัวพ่อพัดนกต่อตัวนี้พ่อพัด
นกตัวเหลือตัวหนึ่งน่ะนะเหลือตัวหนึ่งอยู่
ครับ โอ้
อันอันนี้อัน
พวกนี้นกใหม่
นกคัดไว้เออนกเชลย
โอ้ครับครับนี่ครับมีอีกนะครับ
คัดไว้
ฝั่งนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นะตัวนี้คือเล่นได้นะตัวนี้คือหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ใช่ไหมพ่อพัด
เออสี่สี่
ครับผมเพราะว่าพ่อพัดนี่มีคนมาขอแบ่งเรื่อยนะพ่อพัดเนาะ
อ่ามาเลย
ครับผมมาเรื่อยครับก็เหลือนี่คัดไว้ อันนี้ก็พอแบ่งใช่ไหมพ่อพัดนี่ถ้าสนใจเนาะ
อ่าแบ่งให้กันได้
ครับ อ่าแบ่งได้ นะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยโทรถามเอาแล้วกันนะครับอ่าพ่อพัดให้เบอร์หน่อยครับผมเบอร์อะไรครับพ่อพัด
ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม เจ็ดสองแปด หกสี่สามห้า ศูนย์เก้าสามเจ็ดสองแปดหกสี่สามห้า
ครับผมอันนี้พ่อพัดนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยตรงนี้นะครับ ให้ท่านโทรคุยกันเองนะครับ ถ้าชอบ
ผมมักนกเสียงใหญ่
นะครับ อ่าเสียงใหญ่นะพ่อพัดเนาะ
เออมีสองตัว
ครับเอ้าเสียงใหญ่มีสองตัว
สาม เออนี่สองตัวตัวนี้เสียงน้อย
อ่าตัวนี้เสียงเล็ก
อ่าตัวนี้เสียงกลาง
เสียงกลางอีกหนึ่งตัวใหญ่สองเล็กหนึ่งแล้วก็กลางหนึ่ง
อ่า อ่าแต่ว่าสองสองตัวเสียงใหญ่นี่ย่างไว้
นะครับ <laughs> เสียงใหญ่นี่ก็คือเอาเก็บไว้ก่อนเนาะ
อย่างไว้ เออ เออเก็บเก็บไว้เก็บไว้
เออวันนี้แหละครับคน
เก็บไว้
คนที่ชอบนกเสียงใหญ่เนาะจะไม่ค่อย
อืม
แบบว่าขาดนกเสียงใหญ่นะครับจะจะต้อง
อืม
อ่ามีเก็บไว้นะครับ ผมอ่าให้ดูนะครับ นกเสียงกลางนะครับ เมื่อกี้ อ่า ได้ดูแต่นกเสียงใหญ่ นะครับทีนี้มาฟังตัวนี้ครับเสียงกลาง นะครับ นี่ครับ อืมให้ดูกันนะครับ อืม ดูครับ อืม ครับ นี่นะครับ ครบแล้วนะครับ ผมสี่ตัวดูตัวเสียงเล็กครับ ครับ เสียงเล็กจริงๆนะครับ ตัวนี้เสียงเล็กมาก <laughs> นะครับ แต่ว่าเสียงกลางนี่จัดนะครับ ผม ดูครับผมคูอย่างเดียวเลย นะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ ผม เอาเอาละครับพ่อพัด
อืม
อ่าคลิปแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองจะพาไปดูพะเนียดยักษ์
เอออันเนี้ยเนี่ย
นะครับ
อันเนี้ย
พะเนียดยักษ์ไงคือยาวมากนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตาม
อ่า
อ่าผมนะครับกับพัดไปดูนะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ
อืม
นะครับ มาให้พี่น้องรับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับผมกับพ่อพัดนะครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ